ท่านครับกับผมนายแพทย์ไพฑูรย์อ่อนเกตนายแพทย์เชี่ยวชาญสำนักสนับสนุนระบบสุขภาพปฐมภูมินะครับรับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ครับก่อนอื่นขอกล่าวต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือเรื่องความร่วมมือเพื่อพัฒนาระบบสารสนเทศทางตามพรบตามพระราชบัญญัติระบบสุขภาพปฐมภูมิพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองณห้องประชุมชัยนาทนเรนทรอาคารหนึ่งชั้นสองสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข และวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขนายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์จิต ท่านเลขามุ่งให้เกิดระบบสารสนเทศตามพระราชบัญญัติระบบสุขภาพปฐมภูมิพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และในลำดับถัดไปเชิญครับ
เรียนท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุข ท่านเลขาธิการสำนักต่างๆทั้งในกระทรวงสาธารณสุขและนอกกระทรวงสาธารณสุขและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ จากพระราชบัญญัติ ในการรับบริการสุขภาพปฐมภูมิโดยแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัวและคณะผู้ให้บริการสุขภาพปฐมภูมิ ดูแลสุขภาพสนเทศสำหรับการเชื่อมโยงข้อมูลเกี่ยวกับการบริหารจัดการระบบสุขภาพปฐมภูมิ ประชาชนบัญญัติหลักประกันสุขภาพแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ตามมาตรา หก และมาตรา เจ็ด หรือหน่วยบริการปฐมภูมิ ในเครือข่ายหน่วยบริการที่เกี่ยวข้อง โดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติปฐมภูมิสามารถดำเนินการภายใต้ทรัพยากรที่มีอยู่ และเกิดการบูรณาการทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุดดังกล่าว การลงนามความร่วมมือในวันนี้ เป็นการพัฒนาระบบสารสนเทศร่วมกับสำนักงานหลักเข้าถึงข้อมูล เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการ และการดูแลสุขภาพของประชาชนได้ดียิ่งขึ้น รวมทั้งเพิ่มช่องทางให้ประชาชนสามารถจำตัวของตนเอง และคณะผู้ให้บริการสุขภาพ ทั้งนี้ หลักๆมีอยู่สามมาตราซ้ายสุดนะครับเป็นเรื่องของการลงทะเบียนหน่วยบริการ ที่เรามีหน่วยบริการและเครือข่ายนะครับ ในฝั่งนี้ก็จะมีการขึ้นทะเบียนหน่วยบริการแห่งชาตินะครับกระทรวง ดี อี กระทรวงเราเองนะครับ เอ็น ดี ไอ ดี สาม บี บี นะครับมีรูปแบบแอปต่างๆนะครับ ท้ายที่สุดเราก็หวังว่าหน่วยบริการ สามารถที่จะเชื่อมโยงข้อมูลที่ศูนย์เทคของเรานะครับร่วมกับ สาม บี บี ก็ทำ private chat นะครับแอปพลิเคชันคุยกับประชาชนในเขตรับผิดชอบของหน่วยบริการปฐมภูมิไม่ว่าไปใช้บริการที่ไหนข้อมูลก็จะวิ่งกลับมาที่ทีมหมอครอบครัวนะครับ กับประชาชนนะครับในเขตรับผิดชอบ จับชื่อแพทย์คู่กับประชาชนนะครับก็เป็นพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงคณะผู้ให้บริการนะครับ เพื่อเป็นศูนย์กลางฐานข้อมูลเชื่อมโยงการให้บริการครับต่อไปนะครับ ขออนุญาตนำเรียนให้ท่านประธานและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านได้ทราบครับขอบพระคุณครับ
หมอสุวัฒน์นะครับท่านผู้อำนวยการสำนักสำนักสนับสนุนระบบ สุขภาพปฐมภูมิผู้บริหารและก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทุกท่านนะครับที่มาร่วมเป็นเกียรติในพิธีลงนามวันนี้นะครับ คือเรื่องของความร่วมมือเพื่อพัฒนาระบบสารสนเทศตามพระราชบัญญัติระบบสุขภาพปฐมภูมิพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองในวันนี้นะครับ เรื่อง การดูแลในระดับปฐมภูมินี่ก็ เราก็มีความตั้งใจนะกระทรวงสาธารณสุขมีความตั้งใจ ได้มีการ นะครับพัฒนาจนกระทั่งเป็นพระราชบัญญัติ ระบบสุขภาพปฐมภูมิขึ้นมา
สาธารณสุขครับ พี่เกียรติภูมิวงศ์จิตนะครับท่านรองปลัดณรงค์นะครับท่านผู้อำนวยการสำนักสนับสนุนระบบที่ได้มาร่วมงานลงนามในการบันทึกความตกลงความร่วมมือนะครับในวันนี้นะครับสปชเองเนี่ยมีบทบาทหน้าที่ในการสนับสนุนงบประมาณให้หน่วยบริการในทุกระดับนั้นบทบาทการสนับสนุนงบประมาณดังกล่าวเนี่ยย่อมจำเป็นจะต้องใช้ข้อมูลมาประกอบ การที่จะสร้างกลไกข้อมูลของตนเองเนี่ยย่อมไม่ไม่เกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลดังนั้นแนวคิดในการที่จะบูรณาการระบบข้อมูลโดยเฉพาะข้อมูลบริการที่เกิดจากการบริการหลักของกระทรวงสาธารณสุขจึงเป็นแนวคิดที่ผมคิดว่าจะเกิดประสิทธิภาพประสิทธิผล นั้นตั้งแต่ผมรับหน้าที่ก็ให้นโยบายนะครับว่าทางสวชเองเนี่ยจะพยายามทำทุกวิถีทางที่จะใช้ข้อมูลที่มีอยู่แล้วในระบบแทนที่จะสร้างระบบของตนเองขึ้นมาซึ่งจะไม่ก่อประโยชน์ต่อส่วนรวมวันนี้ผมคิดว่าเป็นจุดตั้งต้นที่ดีนะครับในการที่จะเริ่มต้นบูรณาการตรงนี้และผมเชื่อว่ากลไกที่มีอยู่ของสปสชไม่ว่าจะเป็นการผูก รายชื่อแพทย์เข้ากเข้ากับรายชื่อผู้ป่วยหรือว่ากลไกบริการที่จะนำมาใช้ประกอบในการสนับสนุนงบประมาณในอนาคตเนี่ยจะเป็นกลไกกระตุ้นให้ความสำเร็จเกิดขึ้นโดยเร็ว ใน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 เวลาอันใกล้ นอกจากนั้นทางสำนักงานเองก็จะทำหน้าที่ในการที่จะช่วยสนับสนุนเรื่องเกี่ยวกับมาตรฐานข้อมูลที่เรียกว่า Standard Data Set ให้สอดคล้องกับกระทรวงสาธารณสุขเพื่อนำข้อมูลเนี่ยให้ตรงกันในการมาใช้งาน ในท้ายที่สุดผมก็ขอบคุณท่านปลัดนะฮะและท่านรองปลัดทุกท่านและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านในการจัด พิธีลงนามในวันนี้แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าความสำเร็จในวันนี้จะนำสู่สู่ประสิทธิภาพประสิทธิผลของการพัฒนาระบบสุขภาพของเราต่อไปครับขอบคุณมากครับ
ครับขอขอบพระคุณท่านเลขาธิการสำนักงานซึ่งเป็นตัวแทนจากสองหน่วยงานร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เรื่องความร่วมมือเพื่อพัฒนาระบบสารสนเทศตามพระราชบัญญัติระบบสุขภาพปฐมภูมิพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ บัดนี้ครับ และในลำดับถัดไปจะเป็นการมอบของที่ระลึกแก่กันเพื่อแสดงถึงความร่วมแรงร่วมใจกัน อย่างดีทั้งสองหน่วยงานครับขอเรียนเชิญครับ ลำดับถัดไปกระผมก็แสดงความร่วมแรงร่วมใจเพื่อพัฒนาระบบสารสนเทศตามพระราชบัญญัติระบบสุขภาพปฐมภูมิ ลำดับถัดไป